สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวของอดีตนักเตะของหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างจอห์นฟานาแกนค่ะ ที่เขาได้มีการประกาศแขวนสตั๊ดในวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างทางการค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนะคะประสบปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บรบกวนมาตลอดอาชีพการค้าแข้งนะคะ ครั้งล่าสุดค่ะก็คือการผ่าตัดที่บริเวณหัวเข่านะคะ เจ้าตัวก็พยายามที่จะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาปกติโดยเร็วได้ที่สุดนะคะ แต่ท้ายที่สุดค่ะเขาก็ต้องตัดสินใจประกาศอำลานะคะ วงการฟุตบอลเนื่องจากว่าเขาต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ที่ได้บอกให้เขาเลิกเล่นฟุตบอลค่ะ หลังจากที่ดิโอโกโจตาได้รับบาดเจ็บในเกมที่เปิดบ้านพบกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ล่าสุดเยอร์เกนคล็อปได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าดิโอโกโจตาจะต้องพักรักษาตัวนานถึง หก สัปดาห์ด้วยกัน จากอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อน่องฉีกขาดค่ะ แต่โชคดีตรงที่ว่าเขาไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดนะคะ แต่โชคร้ายก็คือว่าเขาจะต้องพักรักษาตัวนานถึง หก สัปดาห์ จะชวดเกมกับหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วก็จะชวดเกมกับทีมชาติโปรตุเกสนะคะในการไปเล่นฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ค่ะ หลังจากมีการยืนยันอาการบาดเจ็บออกมานะคะ ดิโอโกโจตาเขาก็ได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวค่ะ โดยเขาได้บอกนะคะว่าเกมกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้มันเป็นคืนที่ทุกคนจะต้องฝันดีค่ะ แต่ท้ายที่สุดนะคะเขาต้องฝันสลายเพียงแค่อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ต้องมาเผชิญกับอาการบาดเจ็บ แต่เขาก็บอกนะคะว่าเขาจะ support เพื่อนร่วมทีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ลิเวอร์พูลแล้วก็เพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสด้วยค่ะ เดอะซุยหรือเดอะซันได้มีการรายงานออกมานะคะว่าโจโกเมสหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยโชว์ร่างทองในเกมที่พบกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีโอกาสมีรายชื่อลุ้นไปติดฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ค่ะ งานเข้าแฟนผีแดงแล้วล่ะค่ะ เมื่อมีรายงานออกมานะคะว่าคริสเตียนเอริกเซนมีอาการป่วย ซึ่งยังคงต้องรอรุ้นนะคะว่าเจ้าตัวจะหายทันเกมวันพุธนี้หรือเปล่าค่ะ แต่ก็มีรายงานออกมาจากทางซามูเอลนะคะว่าในกรณีที่คริสเตียนเอริกเซนไม่พร้อมที่จะลงสนามค่ะ สกอตต์แม็กโทมิเน่ก็พร้อม standby ที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมวันพุธนี้ค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่ขอปิดท้ายด้วยข่าวของกอนซาโล อิกัวอินค่ะ เจ้าตัวนะคะได้มีการประกาศ retire หรือเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ค้าแข้งมาอย่างยาวนานตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีครึ่งค่ะ เกมเมื่อคืนนะคะเป็นเกมสุดท้ายของเจ้าตัวกับอินเตอร์ไมอามี่ค่ะ เจ้าตัวก็ได้มีการหลั่งน้ำตานะคะหลังจากที่ประกาศแขวนสตั๊ดค่ะ
ท้ายคลิปนี้นะคะขอฝากกิจกรรมสุดพิเศษ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เตรียมตัวเที่ยวกันแบบจุกๆ พร้อมเชียร์บอลถึงขอบสนามเพียงแค่สมัครโปรสุดพิเศษ ก็ลุ้นรับรางวัลใหญ่ไปดูบอลถึงลาลิกาสเปน สอง ที่นั่งค่ะ นอกจากจะได้ไปดูบอลถึงลาลิกาสเปน สอง ที่นั่งแล้วนะคะทาง เอ็ม แปดแปด ยังแถม Pocket Money ฟรีอีก สามหมื่นหกพัน บาทค่ะ รายละเอียด add ไลน์ไปได้เลยนะคะที่ แอท เอ็ม แปดแปด Thailand ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้จะกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะ บ๊ายบาย